สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการฝึกเคนโนะอาวาเซผ่านเทคนิคชิชิโนะอาวาเซครับ ครับ เริ่มต้นจากการยืนแบบฮิโดริฮันมินะครับ แล้วก็ ทางฝ่ายของอุจิตาชินะครับ ก็จะโจมตีด้วยโยโกเมงครับ เมื่อ อุเกตาชินะครับ รับการโจมตีแล้วนะครับ ก็กดดาบนะครับ หลังจากกดดาบเนี่ย อุจิตาชิก็จะทำสึคิเข้ามาครับผม ฮับ ครับผม อุจิตาชินะครับจะยืนด้วย ฮิโตเอมินะครับ แล้วก็ หลังจากนี้นะครับ อุจิตาชิก็จะทำโยโกเมงแล้วก็ฝึกเหมือนเดิมต่อไปครับ ฮับ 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 ครับที่ผ่านมา ทางเราก็ได้ทำคลิปที่แนะนำการฝึกเคนโนะอาวาเซมาแล้วหลายคลิปนะครับ ท่านสามารถย้อนกลับไปศึกษาคลิปที่ผ่านๆมาได้นะครับ ถึงตรงนี้ภาพรวมแล้วนะครับ การฝึกเคนโนะอาวาเซเนี่ยนะครับ ผู้ฝึกก็จะได้ ฝึกความชำนาญของการใช้หลัก สำคัญในการฝึกไอคิโดทุกอย่างไปพร้อมกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของการยืนและ footwork นะครับในเรื่องของฮันมินะครับ การใช้ การที่เราจะสัมพันธ์กับคู่ฝึกนะครับหรืออาวาเซนะครับ เรื่องของระยะนะครับ ไมนะครับ การใช้สะโพกในการออกแรงนะครับ การใช้แกนลำตัวในการออกแรงนะครับ แล้วก็เรื่องของโคคิวครับผม